NJP TV สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงชายที่ชื่อว่าฮาตาเกะ ซาคุโมะ มีสมญานามว่าเขี้ยวสีขาวแห่งโคโนฮะ ก่อนที่จะไปรับฟังนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ซาคุโมะเป็นนินจาที่มีชื่อเสียงและทรงพลังของโคโนฮะงาคุเระซึ่งในช่วงชีวิตของเขามีชื่อเสียงที่เทียบได้กับสามนินจาในตำนาน ซึ่งลูกชายของเขาที่ชื่อว่าคาคาชิ ก็ได้พิสูจน์ตัวเองว่าเป็นอัจฉริยะนินจาเช่นเดียวกับคุณซาคุโมะ และก็ได้ยกย่องพ่อของเขาว่าเป็นนินจาที่ยิ่งใหญ่ โดยเขามีความหวังที่จะเดินตามรอยเท้าของพ่อ ภรรยาของซาคุโมะเสียชีวิตเมื่อคาคาชิยังเด็กมาก ซาคุโมะก็ได้เห็นลูกชายของเขาสอบเข้าโรงเรียนนินจาได้สำเร็จ หลังจากนั้นเขาและคาคาชิก็ได้พบกับไมโตะไดและไมโตะไกลูกชายของเขา ซาคุโมะก็ขอให้ไกนั้นเป็นเพื่อนกับคาคาชิ ไมโตะไดก็เลยพูดขึ้นมาว่าลูกชายของเขานั้นสอบตก ในขณะที่คาคาชิเริ่มตั้งคำถามอย่างเปิดเผยถึงคุณค่าของไกในฐานะนินจาที่มีความถนัดทางด้านคาถาที่อ่อนแอ และซาคุโมะเองก็ได้เตือนคาคาชิว่าอย่าดูถูกเด็กผู้ชายคนนี้เด็ดขาด เพราะสักวันเขาอาจจะแข็งแกร่งกว่าคาคาชิ ซาคุโมะสังเกตเห็นได้จากการที่เด็กคนนี้ฝึกฝนมาอย่างหนัก ในช่วงเวลาหนึ่งในอาชีพของเขาในฐานะนินจา ซาคุโมะได้เผชิญหน้าและสังหารพ่อแม่ของซาโซริ โดยได้รับความเกลียดชังจากย่าโจ ในขณะที่ลูกชายของเขายังอยู่ในสถาบันการศึกษา ซาคุโมะและทีมของเขาถูกส่งไปปฏิบัติภารกิจที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อโคโนฮะ เมื่อชีวิตเพื่อนร่วมทีมของเขาใกล้ที่จะถึงความตาย ซาคุโมะเลือกที่จะละทิ้งภารกิจเพื่อช่วยชีวิตพวกของเขา ผลกระทบจากความล้มเหลวในการทำภารกิจทำให้ซาคุโมะโดนชาวบ้านและนินจาหมู่บ้านโคโนฮะต่อว่า แม้กระทั่งคนที่ซาคุโมะเคยช่วยชีวิตไว้ ก็ได้ต่อว่าเขาเช่นกัน ซาคุโมะตกอยู่ในสภาวะซึมเศร้า เขาต้องทนทุกข์ทรมานจากการโดนนินทาต่างๆนานา และในที่สุดเขาก็ตัดสินใจฆ่าตัวตาย เป็นการจบชีวิตของเขี้ยวสีขาวแห่งโคโนฮะ ความสามารถของซาคุโมะนั้น ซาคุโมะได้รับการยกย่องว่าเป็นอัจฉริยะนินจา และได้รับการยกย่องในความสามารถของเขาในศิลปะนินจา แม้จะชื่นชอบนามิคาเซะมินาโตะ ในการต่อสู้ซาคุโมะเป็นอัจฉริยะนินจาที่ทรงพลังอย่างแท้จริง และในช่วงเวลาของเขาพลังของเขาได้รับการกล่าวขานว่าเทียบเท่ากับสามนินจาในตำนาน เพียงแค่ความคิดที่จะเผชิญหน้ากับซาคุโมะก็ทำให้ศัตรูของเขาเกิดความหวาดกลัว ดังที่แสดงให้เห็นจากปฏิกิริยาของนินจาจากอิวะงาคุเระที่เข้าใจผิดคิดว่าคาคาชิเป็นเขา และเขาก็ยังมีความเชี่ยวชาญในการใช้ดาบมาก ชื่อเสียงของเขาในฐานะเขี้ยวสีขาวของโคโนฮะ เกิดจากการใช้กระบี่จักระแสงสีขาวอย่างกว้างขวาง ซึ่งปล่อยจักระสีขาวออกมาเมื่อเหวี่ยง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับชายที่ชื่อว่าฮาตาเกะ ซาคุโมะหรือเขี้ยวสีขาวแห่งโคโนฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ อยากให้ทำตัวละครใดในเรื่องนารูโตะสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม